안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนี่เลยวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวจากค่าย BigPlanetMade นั่นเองนะครับหรือว่า BPM ตอนนี้เนี่ยทาง BigPlanetMade นั้นเตรียมตัวที่จะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับที่มีชื่อวงว่า Bad Villian นั่นเอง ในตอนนี้นะครับทาง Bad Villian เนี่ยก็ได้ปล่อยคอนเทนต์ออกมาแล้วด้วยกันก็คือ Spoiler Film นะครับ 2 ตัว ตัวแรกแล้วก็ตัวที่2เนี่ยเพิ่งปล่อยมาล่าสุดเลย งานเต้นก็คือบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับใส่แบบปึกปึกปึกล็อกท่าแบบปั้งปั้งปั้งแต่ละคนเนี่ยแข็งแรงกันมากๆสำหรับ Bad Villian นั้นนะครับจะมี member ในวงด้วยกันทั้งหมดเนี่ย7คนด้วยกัน ในตอนนี้ทางค่ายเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่า member ในวงนั้นเนี่ยจะมีใครชื่ออะไรแล้วก็เป็นคนประเทศไหนยังไงกันบ้าง แต่รู้เพียงแค่ว่ามี member อยู่ด้วยกัน 7 คน แต่ว่ามีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่า member 7 คนนี้เนี่ยน่าจะต้องมีผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Survival นะครับอาจจะมีมากกว่า 2-3 คนกันเลยทีเดียว และอีก 4 คนเนี่ยอาจจะเป็นเด็กฝึกนะครับที่อยู่ในสังกัดหนึ่งในนั้นเนี่ยที่แฟนๆนะครับพูดถึงกันก็คือ Emma นั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อนะครับ เพราะว่า Emma นั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในรายการแข่งเต้นนะครับชื่อดังเลยแต่ก็คือ Street Woman Fighter ซึ่งรายการนี้เนี่ยดังมากๆในเกาหลีแล้วก็อินเตอร์เนี่ยคนดูกันเพียบเลยนะครับเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟนรายการนี้ และดูตั้งแต่ EP แรกจน EP สุดท้ายสนุกมากๆ และ Emma เองเนี่ยก็เป็นคนที่เต้นเก่งมากเลยนะครับถ้าจะอยู่ในกลุ่มนี้ และคลิปเต้นที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยเพราะว่า Emma นั้นสุดยอดแล้วในด้านการเต้นอีกหนึ่งคนและในรายการเนี่ยก็แฟนคลับเยอะเลยทีเดียว ซึ่งคนที่แบบเป็นแฟนคลับ Emma เนี่ยเขามาเม้นๆบอกกันนะครับพูดถึงกันว่าลักษณะการเต้นแบบนี้ Emma Emma ยังไงก็ Emma ให้ไปเลย 99% Emma ชัวร์ๆซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่กำลังจะเดบิวต์ในเร็วๆนี้ แล้วก็มาจากค่าย BigPlanetMade ด้วย ทุกคนคิดว่า Bad Villian นั้นเป็นยังไงกันบ้าง ใน 7 คนนี้จะมีใครที่ทุกคนคิดว่าน่าจะมาเดบิวต์ในกลุ่มนี้ไหมลองคอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจะนำมาแชร์ แต่ว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทั้งคอนเซปต์และก็จำนวน member ที่ปล่อยออกมาในตอนนี้ ซึ่งก็มีการพูดถึงกันอยู่ด้วยนะครับ บางส่วนบอกว่า เอ๊ะ ชื่อวงกับจำนวน member เนี่ยแบบนี้จะมีการถูกเปรียบเทียบกันหรือเปล่ากับวงที่เดบิวต์มาก่อนหน้านี้อย่าง Baby Monster นะครับ Bad Villian กับ Baby Monster 7 คนเหมือนกันด้วย อันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวเรานำมาแชร์หรือว่าใครจะคอมเมนต์ก็สามารถเม้นต์กันมาก่อนได้ เดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ 안녕.